ใช่แล้วครับ ผมเคยออกช่อง คิวเทโอปป้า นะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมช่องไม่มีสาระหรือที่ช่อง TikTok ก็คือ NONSENSE Channel นะครับผมใน YouTube NONSENSE Channel นะครับผมหรือว่าใน TikTok ช่องไม่มีสาระนะครับขอบคุณ 10,000 ผู้ติดตามใน TikTok ด้วยนะครับ ขอให้ 10,000 ผู้ติดตามใน YouTube เร็วๆด้วยนะครับผมขอบคุณมากจริงๆครับ วันนี้ผมก็จะมาตอบคำถามนะครับตอบคำถามว่า เนี่ยอันนี้เลย พี่เคยออกช่อง YouTube ของ คิวเทโอปป้า ใช่ไหมครับ เอาตรงๆตรงที่นี้เลยนะครับ พูดตรงๆเลยนะครับว่าเคยนะครับผมเคยออกช่อง คิวเทโอปป้า มันอยู่คลิปไหนของ คิวเทโอปป้า ผมก็จำไม่ได้แล้วแต่ ผมเคยออกเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วนะครับ ย้ำว่า2ปีที่แล้ว2ปีที่แล้วนะครับผมเป็นคลิปเกี่ยวกับ ให้ทำคลิปอะไรก็ได้ แล้วก็จะแจกเงินบาทนะครับผมแล้วผมก็ถ่ายคลิปวันนั้นแล้วผมก็ทำการส่งไปให้ด้วย และมันก็ติดจริงๆนะครับผมก็คลิปผมได้ไปออกในช่อง คิวเทโอปป้า จริงๆ ซึ่งเป็นคลิปยังไงผมก็ตัดมาให้ดูแล้วก็ไปชมกันเลย
ก็เออฟังได้นะแพทมัชเชอร์เออดีครับผมลงมาเป็นคิวโชป้าหนึ่งวัน
สวัสดีครับผมคิว
โหกระชับสัสๆ
วันนี้ก็จะมาแกล้งเพื่อนปลอมตัวเป็นคนแปลกหน้าไปกัน
อุ้ยเชี่ยเมื่อกี้มันอะไรวะทุกคนน่ากลัวอยู่นะ อะไรวะไม่ใช่หน้าหื่นมากเลยทุกคนระวังนะถ้าเจอกลางคืนอะไรอย่างกูไม่รู้ว่าคลิปอะไรนะทุกคนกูผ่านดีกว่านะ
<laughs> ไอ้เหี้ยน่าหื่นชิบหายโอ้โห อะไรครับเนี่ยนะครับผมเคยออกจริงๆแล้วนะครับไม่ได้โกหกไม่ได้โม้อะไรเลย ก็โดนคอมเมนต์อะไรมาด้วยแต่ก็ไม่ติดนะครับไม่ติดแบบว่าได้เงินรางวัลก็ไม่เป็นไรนะครับแต่อย่างน้อยก็ได้ออกช่องใน คิวเทโอปป้า ก็เป็นเรื่องจริงนะครับที่มีคนถามเข้ามาแต่ผมก็ยังงงอยู่เลยว่า ทำไม ถึงรู้ว่าผมได้ออกช่อง คิวเทโอปป้า นะครับผมทั้งๆที่ผมสร้างช่องใหม่และเอามาแคสเกมทั้งๆที่ยังจำหน้าผมได้อยู่เหรอหน้าผมที่เคยออกช่อง คิวเทโอปป้า เมื่อ2ปีที่แล้วกับหน้าตอนนี้จำได้อยู่เหรอผมก็ยังงงอยู่นะครับว่ารู้ได้ยังไงว่าเป็นผมคนนั้น ก็สำหรับใครที่ ไม่เชื่อจริงๆหรือว่าคิดว่าผมตัดต่อไปดูเองได้นะครับผมของช่อง คิวเทโอปป้า นะครับผมเป็นคลิปที่ประมาณ2ปีที่แล้วนะครับ2ปีที่แล้วเป็นคลิปที่มันจะเขียนชื่อคลิปว่าประมาณว่า10,000 บาทรับไปเลยอะไรนี่แหละใคร ส่งคลิปมาอะไรประมาณเนี้ยก็ลองไปดูได้นะครับผมผมออกจริงๆนะครับผมผมไม่ได้มาพูดเล่นอะไรอย่างงี้ ส่วน ถามว่าทำไมมาเล่น Free Fire ผมก็ช่วงนี้โควิดผม ก็ อยู่แต่ที่บ้านแบบเรียนออนไลน์นะครับผมก็เลยต้องมาแบบมาเรียนออนไลน์แล้วก็แบบมันก็ว่างแล้วผมก็เลย cast เกมแล้วก็แบบก็อยากจะดังแบบเขาบ้างแบบจะดังอยากจะดังแบบ1412อะไรคนนั้นน่ะตรงนั้นน่ะผมก็อยากดังแบบเขาบ้างนะครับผมถ้าผมมีโอกาสดังหรือว่าได้ก่อดังก็ขอบคุณมากเลยนะครับ จะมีใครมาให้ผมก่อดังไหมครับเนี่ย <laughs> ขอบคุณมากๆนะครับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละนะครับที่ผมจะมาบอกว่าก็คือผมได้ออกช่องทีเดียวไฟจริงๆนะครับผมคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับผมอย่าลืมติดตามผมนะครับช่อง YouTube นะครับเอาให้ถึง 10,000 ผู้ติดตามให้ได้นะครับ 10,000 ผู้ติดตามให้ได้นะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ